โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้โห เมืองสวรรค์ดินแดนแห่งของกินจริงๆ ว้าว ว้าว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โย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 กลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ใน AVA GAME นั่นเอง วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็น map ของ meepcity นะคะ meepcity นะคะ คือ map ของ เป็นดินแดนแห่งสวรรค์นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรชุมชนแห่งสวรรค์แล้วก็ของกินฟรีนั่นเอง อันนี้แหละค่ะที่นิวชอบที่สุด <laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้เราก็นิวก็เพิ่งเริ่มเล่น map นี้เป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเป็น map ที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ ในหมู่ชาว Roblox ด้วยกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อนละกันอ่ะ ก็นิวได้บอกไปในเม้นต์ของคลิปที่แล้วนะคะ ว่านิวเนี่ยได้มาเล่นใน map นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆจะอ่านหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าเกิดไม่ได้อ่านเดี๋ยวพี่นิวก็เล่นคนเดียวก็ได้เชก็โอเคค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ มันก็จะมีที่ตกปลานะคะ ตรงนี้โอ้โหตอนปกติตรงนี้คนเยอะนะคะ แต่ว่าไปไหนกันหมด อาจจะแบบว่าไปนอนพักผ่อนกันหรือเปล่านะคะ ปกติจะต้องมาทำมาหากินกันตรงนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้คือที่ทำมาหากินของเมืองแห่งนี้นั่นเองนะคะ ให้เราตกปลาเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ตังมานั่นเองแล้วก็เอาปลาไปขายนะคะ โอเคค่ะก็ เดี๋ยวนิวจะพาไปที่ pet shop ก่อนนะคะ ก็จะสังเกตว่าทุกคนเนี่ยมีเจ้าตัวมีฟตัวนี้นะคะแล้วก็ไปดูกันนะคะ ว่าเจ้าตัวมีฟเนี่ยมันราคาเท่าไหร่เพราะนิวก็อยากได้เหมือนกันนะคะ โอเคไปกันเลย แวบเข้ามาแล้วนะคะ เอาเธออย่าบังกล้องฉันสิ โอเคค่ะ พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีที่ขายสินค้าไม่ใช่ขายสินค้าสิ ที่รับซื้อปลาของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ pet shop นั่นเองนะคะ นี่เดินเข้ามานะคะ มันก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่าจะมี ซื้อมีฟนะคะ ตัวนี้นะคะ มันก็เลือกสีได้นะคะ ถ้าเกิดเราจะเอาสีอะไร แล้วก็สามารถ ตั้งชื่อได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นิวยังตังไม่พอ มันต้องใช้เงินประมาณ500 coin นะคะ เราก็ต้องไปทำการตกปลาเพื่อเอามาขายตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะสังเกตว่าโอเคไป เดี๋ยวเราไปทำการตกปลาเพื่อเอาเงินมาขายดีกว่าอย่าบังไป โอเคออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไปที่บ่อปลากันเลย เย้ โอเยโอเย ตรงนี้นะคะ ประจำการที่แฟบได้เบ็ดมาแล้ว โอเค ก็ทำตามมานะคะ ถ้าเกิดเราแบบว่าอยากเวียงเบ็ด จะเกี่ยวเบ็ดไปตรงไหน <laughs> อยากเกี่ยวเบ็ดไปตรงไหนก็ให้เรานี่ค่ะทำตามลูกศรตรงนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ มือใหม่มือใหม่โอเคอะได้ละ อ่ะลอง เดี๋ยวนะ เอาช่วยไปโอ้โหครั้งแรกก็ได้เลยนะคะเป็นไงล่ะมือพระการมากๆโอเค ตกเข้าไป เอาเลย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  เลยอ่ะเดี๋ยวอ่ะจะโอ้โหไกลเกิน ไกลเกินนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันน่ะได้มาแล้วทำไมมันได้แต่อันปลาที่แบบตังน้อยๆทั้งนั้นเลยขอปลาเทพๆหน่อยได้ไหมสักตัวหนึ่ง อ่ะเชื่อเฮ้ยได้มาแล้วโอ้โห3คอนเมื่อกี้7คอนน้อยกว่าเดิมอีก ไปตรงนู้นบ้างตรงนู้นบ้างต้องไกลๆหน่อยโอ้โหใกล้ไปใกล้ไปรู้สึกว่าการตกปลาของนิวเหมือนการเชียร์มวยมากนะคะ เดี๋ยวนะตรงนู้นตรงนู้นโอ้โหตรงนู้นจับกันเป็นกลุ่ม โอ้โหไม่ได้ขนาดอยู่กันเป็นกลุ่มยังพลาด อ๋อ ได้โอ้โห4คอนทำไมมันได้น้อยจังเลยเนี่ย <laughs> อ่ะโอ้ยพลาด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  อ่ะเดี๋ยวขอหมุนหมุนไปทางนี้หมุนไปหมุนรู้จักคำว่าหมุนไหมเมาส์ไม่ไปเมาส์เมาส์พังนะคะตอนนี้ <laughs> โอเคเอาใหม่เอาใหม่ รู้สึกว่านิวเนี่ย เป็นนักตกปลาไม่ได้นะไม่มีความแม่นเลยนะคะ อ่ะ ชวบขออีกสัก ได้โอ้18คอนว้าวโอเค โอเคค่ะเราก็ตกกันได้พอสมควรแล้วนะคะเมื่อกี้มันบอกนิวว่าคุณได้ตกปลาแบบเกินเยอะเกินไปแล้วให้คุณไปขายบ้างเถอะอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำการขายปลาก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้กระเป๋า เขาเรียกว่าอะไร ตะกร้อ <laughs> ใครเคยจับปลาช่อนใช่ไหมมันก็จะมีตะกร้ออะไรสักอย่างอะ เต็มแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องทำการถ่ายปลาออกไปก่อนนะคะ มาตอนนี้เราก็มาทำการขายปลากันดีกว่านะคะ sell your fish นะคะ sell all เลยค่ะ ทวบ โอ้ยได้มา373คอนโอเคเดี๋ยวไปตกอีกสักหน่อยก็จะได้ตัวมีฟแล้วนะคะเพราะตัวมีฟมัน500โอเคตอนนี้มี300แล้วนะคะ
Okay.
โอเคไปตกตัวมีฟกันต่อนะคะ ชวบ ป๊าบเฮ้ยเต็มปะหวะ โอ้โหไม่มีว่างเลย รอก่อนก็ได้ ระหว่างนี้ก็ขอลงไปดูข้างล่างก่อนละกันดำน้ำดูปลาดูปะการัง เอาไหนละปลาไม่มีปลา <laughs> ที่เห็นมันคือภาพลวงตาใช่ไหม ตอนนี้ไม่ว่างสักอันเลยอะโอเครอต่อคิวก่อนละกัน ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะคะมาทำการตกกันต่อนะคะตกกันเพื่อที่แบบว่าเราจะได้เอาไปซื้อเจ้า มีบกันนะคะ โอเค ก็เหลืออีกประมาณ200คอน เนี่ยได้มาแล้ว8คอน อ่ะชา อ่ะจวบโอ้โหพลาด เฮ้ยเอาได้มา6คอน นะ เอาผ้าเอาได้มา10 คอนโอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเค โอ้โหตรงเป๊ะเชะ4 คอน นี่ ที่นิวได้สูงสุดน่าจะประมาณ20กว่าคอนได้นะคะ22 คอน แต่ว่า พลาดพลาดพลาดโอ้ได้โอ้โห14 คอนเอ้ามันไม่มีปลาทำไมมันโดนวะ <laughs> เออดีสงสัยเราตกจวบไปตรงไหนก็ได้ใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหพลาดอีกแล้วไปไกลไปไกลเกินนะคะไปไกลเกิน เจ้าโอ้โหไกลเกินอีกแล้ว อ่ะ ถ้าเอาไม่ได้อีกพลาดพลาดพลาด เอาได้มานะคะ9 คอนนะคะโอเค โอเคค่ะตอนนี้นิวก็ ตกได้พอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำการขายปลากันดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้ตะกร้อนิวก็เต็มตะกร้อแล้วปลาช่อนเต็มแล้วโอเค เราขายปลาช่อนเดี๋ยวเราไปขายปลาช่อนกัน ที่ pet shop ของเรานั่นเองนะคะเพื่อที่จะมาซื้อตัวมิบมิบของเรานั่นเอง นิวชอบได้ตัวมิบมิบอ่ะมันน่ารักดีนะคะ โอเค มา ตอนนี้เราจะได้500 คอนหรือยัง sell your fish ของเราไป ชาร์ปอ๋อโอเคได้แล้วนะคะไปกันเดี๋ยวเราซื้อตัวมิบมิบของเรา โอเคค่ะเอาสีอะไรดีคะแต่นิวชอบสี สีแบบฟ้าๆหน่อยอะ แต่เดี๋ยวขอดูสีอื่นก่อนละกัน อ่ะฮะ เอาสีอะไรดี อ๋อมีแค่นี้เหรอ <laughs> นึกว่ามันจะมีแบบโหหลายเฉดสี นิวชอบอะไรที่ไม่เหมือนใคร เอาสีเหลืองดีไหม สายเหลือง อ่ะเอาสีเหลืองดีกว่าอ่ะใส่สีเหลืองสีเหลืองโอเค อ๋อลืมใส่ชื่อโอเคชื่อ เอวาแล้วกันชื่อ channel นิวนะคะเอวา โอเค คุณต้องการซื้อในจำนวน500 คอนไหมโอเคเรามีตังพอนะคะเราก็ซื้อไป มาแล้วตัวมิบมิบของเรานะคะตัวนี้ยา หัวโล้นมาเชียว อันนี้มันให้บอกอะไรเนี่ย D Dress up เหรอ Pool Color อันนี้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร accessory ของเจ้ามีฟใช่ไหม น่าจะใช่ แล้วทำไมมันไม่ขึ้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ หรือว่าเน็ตนิวกากมันเลยไม่ขึ้น ขอดูหน่อย อ๋อ send Meep home change Meep name อ๋ออันนี้คือถ้าเกิดอยากให้เจ้ามีฟเนี่ยไปนอนในบ้านก็เอาตัวนี้นะคะแต่ถ้าอยากเปลี่ยนชื่อเจ้ามีฟก็ตรงนี้เลย ดีนะมันมีเปลี่ยนแบบชื่อเจ้ามีฟด้วยแต่มาตรงนี้มันไม่ขึ้นน่ะ โอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อนแล้วกัน อ่ะ มา โอเคค่ะเราก็ได้ เจ้ามีฟของเรามาแล้วนะแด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 อยู่ไหนเนี่ยตัวนี้นั่นเองเอ้าเฮ้ย เดี๋ยวนะ มีฟง่วงเหรอ เหมือนมีฟง่วงนะ ดูดิ <laughs> มีฟง่วงใช่ไหมมีฟ แต่ว่าทำไมนิวกดตรงนี้มันไม่ขึ้นให้แบบว่า หรือว่ามันไม่ขึ้นอยู่แล้วยังไงก็บอกด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา จะไปที่ ตามร้านต่างๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน แต่ว่าตอนนี้เงินของนิวมันคงยังไม่พอ มันต้องไปตกปลาก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีแค่107เอง ตรงนี้มันก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ โอเค เฟอร์นิเจอร์ นี่ก็จะเป็น altar เดี๋ยวนะขอดู altar ก่อน นี่ back altar โอเค ก็จะเป็นน่าจะเป็นกรอบรูปนะ ดูท่าแล้วโปสเตอร์อ๋อโปสเตอร์ว่าแปะบ้านนั่นเองนะคะ โอ้มีแดน TDM ด้วยนะคะ โอเค เอา back นะคะ Entertain นะคะ ก็จะเป็นพวกทีวีนะคะ เครื่องเสียงวิทยุ โอเค แล้วก็เอาออกทำไมเรายังไม่ดูหมดเลยอะต่อมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวห้องน้ำโอเค ต่อมาก็จะเป็น living room ห้องนั่งเล่นนะคะ โอเค แล้วก็ห้องนอนนั่นเอง แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะ toilet แล้วก็ small mirror คืออะไรวะเนี่ย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ โอเคนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปตามร้านอาหารกันดีกว่า จวบป๊าบออกไปเลย ฮะ รู้สึกว่าตอนนี้มีมิฟเราง่วงนะคะ มิฟเอวาเราง่วง เดี๋ยวนิวขอเดินเลาะๆไปดูก่อนนะคะ อันนี้ improvement คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขอดูหน่อย improvement นะคะ ตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวมาดูกัน อ๋อ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะคะ พวกทาสี พวกอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากเอาก็ ซื้อตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแค่นี้เหรอ wallpaper อ๋อ blue red อ๋อ ทรงบ้านนะคะ อ๋อ รู้แล้วเข้าใจละ อันนี้ก็จะเป็นสีทาบ้านนะคะ อย่างละ100คอน อันนี้น่าจะเป็นพื้นบ้าน ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ดูท่าแล้ว โอเค ไปที่อื่นกันต่อ เมื่อกี้เราก็ไปชมสถานที่ขายเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็สถานที่อะไรนะ ขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเข้าไปในเมืองกัน อย่า บอกมิบมิบรอแม่ก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะแต่งตัวให้ <laughs> ตอนนี้มิบเราหัวโลนมาก โอเค ตอนนี้มันจะเป็นThe Playground นะคะ เป็น เดี๋ยวขอไปโรงเรียนสิ มาดูกัน แวบเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีโรงเรียนนะมีชุดให้เราแต่งด้วยเอาเดี๋ยวขอสีนี้แล้วกัน เดินไปปั๊บ Where are the uniform โอเคถ้าคุณต้องการใส่ยูนิฟอร์มนี่ <laughs> แวบโอ้โห นิวได้ทำการใส่เสื้อมาเรียนแล้วนะขอสีน้ำตาลแล้วกันโอเคเรามาเรียนกันดีกว่า ช่วย สวัสดีทุกคนวันนี้เราชื่อนิวนะวันนี้เราจะมาเรียนเป็นวันแรกทุกคน ไม่ทราบว่ากำลังเรียนวิชาอะไรกันอยู่เหรอ อ๋อไม่มีใครตอบโอเคค่ะไม่เป็นไรเราก็ คือหญิงนะคะโรงเรียนนี้มีแต่คนหญิงๆทั้งนั้นเลยแล้วก็นั่งเรียนไปนะ อะไรเนี่ยโอเค you don't go to school tomorrow because you're my favorite kid <laughs> เขาบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะไม่มาโรงเรียนนะคะเพราะว่าฉันไม่ชอบที่นี่นะคะ โอเคไป โอเคไปโอ๊ยออกสิโอเคค่ะเราก็ออกมาจากโรงเรียนกันดีกว่านะคะ เป็นคนไม่ชอบเรียนนะคะเป็นแบบไปโรงเรียนได้แป๊บเดียวอ่ะขอโดดดีกว่าโอเคมา อันนี้เป็นร้าน ชวบเข้าไป อันนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย อ๋อร้านกาแฟนะคะร้านเบเกอรี่ของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะขอโดนัทอุ้ยเดี๋ยวนะดูท่าสั่งเทไปแล้ว <laughs> ขอโดนัท1ชิ้นนะคะแล้วก็ เป็น coffee สตาร์บัค1แก้วนะคะเป็นรสเอสเปรสโซ่อโปคาปูชิโน่บลาบลานะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปนั่งรอนะคะ <laughs> โอเค ระหว่างนี้เราก็นั่งรอกาแฟนะคะแต่ดูแล้วคงไม่รู้เรื่องกันโอเคเดี๋ยวเราไปชงเองดีกว่า โดนัทนะคะสามารถกินได้เลยนะคะกินเข้าไปกินเข้าไปเอ้ยแบบกระพริบกระพริบอย่างงี้มิบมิบกินไหมลูกมิบมิบ ไม่กินครับผมง่วงครับโอเคไม่กินก็ไม่กินลูกแล้วแต่นะลูกนะแม่กินก็ได้ โอ้โหอร่อยมากโอ้มิบมิบถึงกับหันหน้านี่เอ้ยเดี๋ยวหน้ามิบมิบหายโอ้มิบมิบแบบตกใจนะคะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น <laughs> โอเคค่ะก็ ต่อมาก็เป็นน้ำผลไม้นะคะ อ่ะเอาโดนัทออกไม่อร่อยเลยโอเคค่ะต่อมาก็เป็นอะไรเนี่ยน้ำผลไม้เหรอ ทำไมกินเข้าไป กินเข้าไป โอ้โห โอ้โหชื่นใจนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายโอเคพอละพอเป็นวิธีพออิ่มและไปดีกว่า อ่ะออกไปกันนะคะ ช่วยออกไป จุยมีที่ไหนอีกเนี่ย ตรงนี้มันปิดนะคะก็เป็นยิมนะคะยังไม่มีการพัฒนาขึ้นมานะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปดีกว่ามีแค่นี้เหรอโอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้สึกว่าไม่มีง่วงตลอดเวนะคะ เพซาบอลอันนี้เป็นการเล่นบอลนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่า อันนี้เล่นแล้วได้ตังค์ด้วยนะคะรู้สึก เป็นแบบว่าให้ตัวมิบมิบในกิ้งลงไปในลูกบอลนะที่นิวเคย เห็นนะ <laughs> meepcity Star Ball นั่นเองนะคะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะให้มันโหลดก่อน โอเคมาแล้วมันจะมีด่านให้เลือกนะคะ1 2 3 4 5 6แต่ว่าอันนี้เราเพิ่งมาเล่นก็เอาด่าน1ไปก่อนนะคะโอเค play เข้าไป มาแล้วนะคะ นี่ ก็ให้เรากดแบบให้มิบมิบเนี่ยมันอย่าพยายามอย่าตกเข้าไปข้างล่างนะคะ นี่พยายามบังคับมิบมิบของเรานะคะ ชวบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆโอ้โห เด้งขนาดนี้เลยเหรอ ขึ้นไป มีความ speed ฟ้าเข้าไป นี่ ได้มา2ดาวแล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โอ้โห แค่นี้ก็ได้3ดาวแล้วนะคะแกงเคลียร์ด่านแรกเข้าไป เป็นไงง่ายไหมเออ ง่ายเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวนิวพากลับไปที่บ้านของเรากันนะคะ ที่ home แฟบ teleport ยั่วไปคุณต้องการ warp ไปที่ home ไหมคะ ก็กดโอเคไปเลย ชวบมาแล้ว โอเค ตรงนี้นะคะคือบ้านของนิวนั่นเองนะคะยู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 เดี๋ยวขอให้มีความ happy happy <laughs> อันนี้นี่คือบ้านของนิวนั่นเองนะคะโอเค เดี๋ยวเข้าไปในบ้านกัน ชวบ เข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะบอกว่า welcome to your Eaton นะคะเป็นเมืองของ Eaton นั่นเองนะคะ you can start editing your home คุณต้องการแบบว่าเริ่ม เข้ามาอยู่ในบ้านของคุณหรือยังนะคะ ให้คุณคลิกตรงปุ่มนะคะ ปุ่มนี้เลย นี่นะคะ นี่เป็นการจัดสรรบ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ accessory ที่มันให้เรามาฟรีๆนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แต่ว่าตอนนี้นิวจะยังไม่ทำการตกแต่ง accessory ในบ้านนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำการตกแต่งกันใน part หน้ากันดีกว่านะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น part แรกเนาะ ก็เป็นการเริ่มใช้ชีวิตในเมือง meepcity นั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะใน meepcity นะคะ ก็วันนี้นิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาติดตามนะคะฮู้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 เอ้ยเย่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  <laughs> โอเคค่ะผมชอบท่านี้มาก อันนี้คือท่าโกรธหรือท่าเต้นเนี่ย โอเคค่ะ ก็กลับมาพบกับนิวได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะเอาวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะว้าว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 บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เย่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 